ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และแล้วผมก็ได้บาวนักรบช้างมาอยู่ในการครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็จัดทีมใหม่แล้วนะฮะ แล้วก็ใส่เกียร์อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองเล่น PVP ก่อนเลยละกัน แต่ ID นี้ของผมก็คือยังไม่มีโดนแน่นอนเลยสักอันนะ ก็จะหว่าเหวนิดนึงนะ แต่ว่า ออปชั่นของเกียร์มืดช่องท้ายเนี่ยผมใส่เป็นความแม่นยำธาตุนะ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันก่อนเลยเนาะ ส่วนออปชั่นความสามารถผมได้เป็นร่างโคลนนะ ก็ยิ่งทำให้ตัดแร่เนี่ยดีขึ้นนะ โอเคสำหรับเกียร์ตัวอื่นๆเนี่ยผมขึ้นไว้ตามนี้เลยนะ โอเคครับ ไปกันเลย ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้บาวช้างนะ ก็ยังพอมีเวลานะก่อนที่โคลโบใหม่จะมานะบอสมืดคุณกินมีโดนแน่นอนนะ เอาเรื่องนะ ผมก็กดไปเลยละกัน ผมจะปล่อยไป2ตัวก่อนนะ แล้วก็อัพแร่สักนิดนึง นี่ครับเมาช้างแล้วฉีดยาของคนกินนะ ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวเชียว เขาก็มีคนกินเหมือนกันครับจังหวะนี้ นิ่งไปแล้วครับ โดน แล้วเพื่อนมาช่วย แล้วนี่ อุ้ย โดน คนกินนี่ตันดีมากเลยนะ แต่ว่าผมโดนแร่พันเล่นงานซะแล้วสิ ตอนนี้ นี่ครับสตันดีมากนะ แล้วเขาแช่มาแล้ว แล้วผมก็เอามาตัดไปตามระบบ นี่ครับช้างเหยียบ เหยียบ คุณกินฉีดเหมือนเป็นเหมือนคอมโบเลย แต่ว่าข้างหลังผมยืนไม่ค่อยได้เลยนะ เขาก็ฉีดมาด้วยนะ เหมือนจะพลิกด้วย แต่ว่าโดนฉีดเล่นงานไปครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เกมนี้ผ่านไปได้ด้วยดี นี่ผมก็คัดทีมตีนะ ในตึงๆผมก็ไม่ตีนะ อันนี้บินผมก็ไม่ตีนะ ก็เลยมาเจอทีมนี้ ที่มีบอสมืด มีเกียร์โดนแน่นอน แล้วเกียร์ก็อย่างครบอ่ะ แล้วก็เป็นตัวเมตาในตอนนี้นะ บอสมืด เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ปล่อยไป2ตัวก่อน แล้วผมก็อัพแรกขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับ โดนฉีดทีเดียวแตก <laughs> แต่ว่ามีบาเรีย 5 วีนะ สุ่มติด 50% นะ ก็พอที่จะออกมาแบบยื้อไว้ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็แตกตามระเบียบนะ เพราะเขามีโดนแน่นอนนะ โดนที่เราก็ไปอยู่แล้วนะ แล้วผมมีบาวล็อกเข้ามาช่วยนะ โอ้ไม่อยู่จริง แต่ว่าก็ มีเหยียบไปบ้างนะ บาวช้างมีเหยียบไปบ้างครับ เริ่มสถานการณ์เริ่มแย่นะ อุ้ยมีฉีดนะเป็นคนกินมีฉีดแต่ว่าบอสมืดยังไม่เป็นอะไรนะตอนนี้ ล้มเป็นครั้งที่สองครับ ฉีดมาฉีดกลับ ฉีดกันไปฉีดกันมาครับ แล้ว เดี๋ยวมีใบด้วยนะจากยามาโตะนะ แล้วอุ้ย เหมือนว่าโดนทีเดียวหายไปเลยครับบอสมืดของเขาครับ โอ้โหบทจะไปก็ไปอย่างนี้เลยนะไปเป็นแผงเลยนะเมื่อกี้ บอสมืดนะ โอเคระบบ40แล้วผมคัดทีมตีไป โอ้โดนแน่นอนครับคนนี้ มีโดนแน่นอน2อันละ3อันโอ้โห ว้าย จะไหวหรือเปล่าล่ะผมว่าไม่น่าไหวนะ โดนแน่นอนเยอะเกิน โอเคเปิดไปแล้วครับอัพแรกนิดนึง แล้วปล่อยตัวต่อแล้วโดนคุณกินแย่งซีนหรือเปล่าครับวันนี้มารีวิว บอลนักรบช้างนะ แล้วยังไงโดนใบโดนอะไร ก็มาตาไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะแล้วฉีด แล้วเขามาตา ยังไงครับโดนใบอยู่นะสตันมาอยู่นะเขาก็สตันนะถึงไม่ยัดป้อมก็ตาม แล้วโดนพัดกลับมาครับจังหวะนี้ แล้วก็ไปประชิดหน้าบ้านแล้วยังไง โอ้ยดูเหมือนว่าเขาจะตั้งตัวไม่ได้แล้วครับโดนสตันโดนอะไรก็ อันนี้คือ ชนะด้วยแบบว่าจังหวะนะอันนี้ ถ้าเขามาแบบว่าครบแบบ เนาะก็ไม่น่าไหวเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ มีโดนแน่นอนอยู่นะ2อันเลยหรือเปล่าเมื่อกี้ ก็กดไปแล้วนะ กดปล่อยตัว2ตัวแล้วอัพแรกขึ้นนิดนึง เขาออกมาเยอะมากครับตอนนี้โอ้โห อย่างกับฝูงซอมบี้ครับตอนนี้ เราเล่นเกมเดียวกันหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เอามาตาด้วย แช่ไปแล้วหนึ่งทีเขาแช่คืนโอ้โห เอามาตาคืนไปครับ โอ้ยโดน เราโดนแล้วครับโดนแล้ว มาอย่างกระสุนซอมบี้แล้วครับจังหวะนี้โอ้โหไม่น่าต้านทานได้อยู่ฮะ ตัวเขาขึ้นโคตรเร็วครับ ไม่ไหวจริงอันนี้ ขึ้นโคตรเร็ว โอ้โห <laughs> ไม่ไหวจริงนะ เจอฝูงซอมบี้เข้าไปนี่รับมือไม่อยู่นะครับ เรามาดูทีมนี้กันดีกว่านะ มีโดนแน่นอน1อัน แล้วก็ตัวเกียร์ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยละกัน ปล่อยตัว1ทีแล้วก็อัพแรกขึ้นนิดนึงแล้วโอ้โหดูเขาออกมาดิครับ ยังกับฝูงซอมบี้อีกแล้วครับท่าน โอ้ my god ขึ้นตัวโคตรเร็วครับ อือหือ โอ้โหเจอฝูงซอมบี้2เกมติด โอ้โห แม่เจ้า มันขึ้นเร็วไปอ่ะ ใครจะไปต้านพี่อยู่แล้ว โอ้โห ยอมไปครับจังหวะนี้ โอ้โห เอาผมก็ยังจะสู้เนาะเอา มันไม่ได้แล้วแหละ โอ้ ว้า เอื้อ ยังอยู่ เอื้อ เอื้อ เรียบร้อยครับ โอ้ตัวเขาแบบมาอย่างเร็วเลยนะ ก็แพ้ติดติดกัน2เกมเลยแล้วกัน โอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับ โอเคครับ สำหรับเบานักรบช้างผมว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะ มีทั้ง buff แล้วก็มีป่วนด้วยนิดหน่อยนะ ก็คือกันถอยหลังแล้วก็มี damage ในตัวด้วยนะครับ 4,000% เนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีทั้ง buff ดี แล้วก็เล่น combo ตัดแร่ได้นะ มีร่างโคลนให้เลือกเป็น option ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผมขอให้ได้ขอให้โดนนะ เหลือเวลาอีกประมาณ ครึ่งเดือนเนาะก็ขอให้สุ่ม5ตัวได้เลย นะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็เตรียมตัว สลับโคโลโบใหม่ที่กำลังจะมาด้วยนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ